สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota นะครับเป็น Toyota Fortuner TRD นะครับเวอร์ชันสาม นะครับ TRD เวอร์ชันสามกับเวอร์ชันสองนะครับมันจะเป็นล้อลายเดียวกันนะครับต่างกันหลักๆก็แค่ฝา นะครับเวอร์ชันสามจะเป็นฝาที่มีรูน็อต นะครับเวอร์ชันสองจะเป็นฝาเรียบๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรูน็อต นะครับมันก็คือล้อลายเดียวกันนะครับแล้วแต่ชอบ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับที่ขอบล้อมีตา TRD Sportivo อยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้บอกอะไรเราบ้าง นะครับอย่างแรกเลยให้ดูสเปคก่อนนะนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างแปดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบห้านะนะครับมีตา TRD ครบ นะครับแล้วก็เอ็นไกเป็นผู้ผลิตให้ นะครับล้อผลิตนะครับเมื่อปีหนึ่งหนึ่ง เดือนพฤษภาคมนะครับก็ตามปีเขานะครับตอนนี้ก็ประมาณสักปีสองสาม นะครับล้อตัวนี้ก็ประมาณสิบสองปีแล้วนะครับหนึ่งโหลพอดี นะครับ ล้อแท้นะครับล้อลายนี้ผมบอกได้เลยนะครับลูกค้ายังนิยม นะครับจนถึงปัจจุบันไม่เสื่อมคลาย นะครับส่วนใหญ่ที่ถามผมมาหลังๆเลยนะอันนี้พูดกันตรงๆนะคือลูกค้าที่จะไปใส่รถตู้ นะครับพวกรถตู้คอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหล่นะครับชอบล้อลายนี้เอาไปใส่ นะครับสนใจหาอยู่นะครับทักมาได้นะนะครับยกชุดราคาไม่แพงราคาพิเศษนะครับสินค้ามีของฟรี นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ